ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิป Unbox จากร้านมงคลไฟฟ้านะครับแล้วก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยเรามาอยู่กับเตาปิ้งย่างหมูกระทะทองนะครับเป็นเคลือบเทฟลอนแบบสีทองสวยงามมากเลยของแบรนด์มิตซูมารุนะครับนั่นเองนะฮะรุ่น AP-EG ห้าสิบเอ็ด นะครับก็ตัวนี้นะฮะจะมีคุณสมบัติที่สามารถจะปรับความร้อนแยกระหว่างตัวหม้อต้มกับตัวหลุมที่เป็นกระทะปิ้งย่างได้นะครับแล้วก็ให้กำลังไฟมาถึง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะบอกโอ้ยดีไซน์ดูเก่าโบราณมากเลยแต่ผมบอกเลยว่าคือตัวนี้จริงๆผลิตมานานแล้วนะแต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆแล้วก็จริงๆคุณภาพยี่ห้อนี้ดีอยู่แล้วนะครับ และด้วยคือดีไซน์ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเวลาเตาปิ้งย่างเนี่ยรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็ให้ feeling ในการย่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมบอกเลยนะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทรงที่เป็นเตาหมูกระทะดั้งเดิมจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันสินค้าเองอะไรเองก็มิตซูมารุให้การรับประกันถึงสามปีนะครับตัวแผ่นความร้อนถ้าเกิดใช้งานแล้วมีปัญหานะฮะก็สามารถส่งมาเคลมได้เลยกับทางร้านเรานั่นเองนะครับเปิดกล่องมานะฮะคุณผู้ชมก็จะมีตัวกระดาษลูกฟูกกันกระแทกอันนี้หนึ่งชั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวฝาปิด หม้อต้มนะครับ ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะฮะเทียบกับขนาดหน้าผมเนี่ย คือแบบสองเท่าเลยนะครับนี่นะครับต่อมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งานสินค้านะครับแล้วก็จะมีใบรับประกันด้วยนะฮะตัวนี้ ที่แถมมาด้านในนะครับตัวนี้ก็จะเป็น กระดาษกันกระแทกนะครับสี่ทิศทางเลยนะฮะอีกชั้นหนึ่ง นะครับนี่ฮะทีนี้ก็จะเป็นตัวเตา หมูกระทะสีทองแล้วนะครับ นี่นะฮะเปิดห่อมานะครับนี่เลยฮะ อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับนะแล้วก็นี่จะเป็นตัวหน้าตาของตัว เทฟลอนที่เป็นเคลือบสีทองออกจะเป็นสีทองแดงนะครับตัวนี้นะฮะมีช่องสองช่องน้ำซุปสามารถแยก ใส่น้ำซุปดำน้ำซุปขาวได้ตามอิสระเลยด้านบนจะเป็นตัวถาดปิ้งย่าง มีบั้งลายๆตรงนี้ให้นะครับ นะแล้วก็จะมีตัวช่องสำหรับ น้ำมันเนี่ยนะเวลาเราย่างแล้วก็จะไหลลงมาในช่องนี้หรือถ้าใครอาจจะ adapt ดัดแปลงนะครับเอาไปทำเป็นลักษณะของช่องใส่ชีสก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้นะฮะ ด้านข้างก็จะมีที่จับนะครับเวลาเราปิ้งย่างต้องการยกไปมาเนี่ยเป็นพลาสติกตรงนี้นะครับไม่ได้เชื่อมติดกับตัวถังเนี่ย มันจะไม่ร้อนมือนะครับพลาสติกตัวนี้แข็งแรงทนทานนะฮะด้านใต้เครื่องนะครับหลายยี่ห้อเนี่ยถ้าเป็นกระทะทรงลักษณะอย่างนี้จะเป็นกระดาษปิดใช่ไหมฮะแล้วทีนี้จะเจอปัญหาเรื่อง โดนน้ำโดนอะไรยุ่ยหรือหนูมันกัดเละเทะนะฮะแต่อันนี้จะเป็น เหล็กปิดครอบอย่างดีเลยนะฮะ มีฐานรองนะครับเป็นยางตรงนี้นะครับพลาสติกสี่ด้านนะฮะ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นนี่เลยครับปุ่มปรับความร้อนนะฮะก็จะมีแยกระหว่าง บาร์บีคิวนะครับกับตัวกระทะปิ้งย่างนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็นี่นะครับหลังจากที่เราแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเครื่องเวลาเสียบปลั๊กใช้งานผมแนะนำนิดนึงนะครับด้วยความที่ว่าตัวเตาเนี่ยกินไฟค่อนข้างจะเยอะนะครับขนาด หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เสียบตรงกับเต้ารับที่บ้านได้จะดีมากนะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการจะพ่วงกับปลั๊กพ่วงเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ปลั๊กพ่วงที่มีคุณภาพแล้วก็รองรับไฟได้มากกว่า สองพัน วัตต์ขึ้นไปก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ นี่ฮะวิธีการเชื่อมต่อปลั๊กไฟนะครับก็เอาสายนะครับมาเสียบเข้ากับข้างๆเตาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนสายทางด้านนี้ก็ไปเสียบเข้ากับตัวเต้ารับปลั๊กพ่วงที่บ้านนั่นเองนะครับ แบบนี้นะฮะแต่ก่อนเสียบนะฮะแนะนำนิดนึงว่าให้บิดตัวลูกบิดนะครับไปที่สถานะ off ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย นะฮะจากนั้นเราก็เริ่มเปิดสวิตช์ครับก่อนที่จะบิด test เครื่องนะครับจริงๆสามารถทำได้ไหมว่า เปิดแป๊บเดียว test เพื่อให้รู้ว่าตัว แผ่นความร้อนทำงานไหมร้อนไหมเนี่ยสามารถทำได้แต่แป๊บเดียวพอนะฮะแต่ทางที่ดีถ้าเกิดลูกค้าจะใช้งานจริงๆเลยเนี่ยแนะนำว่าให้เติมน้ำนะครับไปยังช่องด้านซ้ายกับด้านขวาให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการเปิดใช้งานเครื่องนั่นเองนะฮะ อันนี้เราก็จะทำการ จำลองการใช้งานให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเข้าไปแบบเต็มๆเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากระทะตัวนี้เนี่ยจะให้ความร้อนเนี่ย นานไหมเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาที่ต้องการจะปิ้งย่างใช่ไหมครับ ก็ต้องการความรวดเร็วเพราะว่าหิวอะไรเงี้ยนะฮะก็ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันปิดฝานะครับ จากนั้นนะครับด้านหน้านี้เดี๋ยวเราจะบิด นะครับปรับอุณหภูมิ ไปที่ความแรงสุดเลยทั้งทั้งสองข้างนะครับทั้งตัวบาร์บีคิวแล้วก็ตัวที่เป็นตัวหม้อต้มนะครับสังเกตนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีไฟโชว์สถานะการทำงานด้วยว่าเออตอนนี้เนี่ย ฝั่งไหนทำงานอยู่หรือเปล่านะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี โชว์ขึ้นมาที่ตัวด้านหน้าเครื่องของเตานั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับเวลาผ่านไปเนี่ยถ้าที่ผมดูคร่าวๆนะฮะไม่ได้จับเวลาในมือถือเนี่ยนะฮะแต่เดี๋ยวที่จอจะขึ้นนะว่ากี่นาทีก็น่าจะประมาณห้านาทีผ่านไปนะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฝาให้ดูพลังการเดือดของกระทะตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อเปิดเครื่อง ห้านาทีผ่านมานะฮะ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอากล้องตัวมือถือเนี่ยถ่ายให้ดูเลยนะครับว่าใกล้ๆเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเดือด เดือดแรงเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เดือดแบบว่า คือก่อนหน้านี้เราจะเคยเจอนะสินค้าที่ นำเข้ามาจากจีนไม่มีมาตรฐานมอกอะไรเงี้ยนะครับเวลาที่เราใช้งานจริงมันจะไม่เดือดแบบเดือดแบบอย่างเงี้ยเดือดพล่านนะฮะมันจะเดือดแบบ คล้ายๆอุ่นๆนะซึ่งทำให้บางทีเราลวกอาหารหรือว่าเราปิ้งย่างเนี่ยมันทำให้อาหารเราไม่สุกนะฮะอันตรายนะครับแต่นี่ฮะ เดือดแรงนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับเนี่ยฮะความที่กระทะเขาเป็นเทฟลอนเนี่ยน้ำเนี่ย เขายังไม่ติดกระทะเลยนะฮะเนี่ยฮะมันจะเป็นลักษณะเม็ดๆอย่างนี้นะครับ นะเวลาเราย่างมันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะไหลลงมายังถาดที่เป็นช่องเล็กตัวนี้นะครับ ก็แต่สำหรับใครที่เอาไปย่างชีสก็สามารถใช้ช่องเล็กนี้แหละในการที่จะให้ชีสละลายได้เลยนี่นะฮะก็เป็น ความร้อนแรงนะครับของตัว กระทะรุ่น เอ พี อี จี ห้าหนึ่ง ของทางมิตซูมารุผมนี่แว่นฝ้ากันเลยทีเดียวนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่ยังชอบนะครับตัวลักษณะดีไซน์ของเตาปิ้งย่างกระทะที่เป็นในลักษณะของเตาหมูกระทะแบบนี้นะครับแดงๆนะครับ แต่ว่าเตาด้านบนเนี่ยเขาเคลือบเทฟลอนเป็นสีทอง ออกทองแดงอย่างเงี้ยนะครับจริงๆก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับแล้วก็จะมีฝาแก้วหนาตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ช่วยเร่งให้มันอาหารที่เราอบหรือเรานึ่งเราเราต้มเนี่ย สุกได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เนี่ยฮะเป็นทางเลือกสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าปลายปีนี้ใช่ไหมฮะเราจะไปแคมปิ้งกันหรือว่าเราจะทำจัดกิจกรรม ช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับเลี้ยงฉลองครอบครัวจะออฟฟิศหรือบริษัทก็ เตาปิ้งย่าง เอ พี จี ห้าหนึ่ง ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับและสังเกตดูด้วยความใหญ่ของเตาขนาดสิบสี่นิ้วนะฮะ ก็สามารถที่จะปิ้งย่างกันได้สี่คนเนี่ยคิดว่าสบายๆเลยนะฮะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ Shopee นะครับศรีวิลัยวาณิชนะฮะหรือจะโทรสั่งก็ได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า นะครับ ราคานะครับสนนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีบริการ จัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศเลย นะครับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปต่อไปนะครับใครที่ชอบแบบนี้นะฮะชอบทองทองแบบนี้มีสวิตช์ตรงนี้นะฮะก็ชอบแบบนี้ก็กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ต้องขอลาไปจริงๆก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ